โรง เก็บ น้ำ นี่แทงน้ำสองลูกขนาด สี่พัน ลิตร อันนี้แบบมือสองนะคะ ราคา สามพัน บาท อันนี้แบบ หนึ่งพัน ลิตร ของที่ใช้ที่บ้าน เมื่อวานเริ่มเดินท่อ ไปแล้ว นิดหนึ่ง เราจะใช้แบบวาล์วไฟฟ้านะคะ เปิดปิดกับระบบ โทรศัพท์ จะมีทั้งหมด สี่ ห้า โซน ฝั่งด้านโน้นไป สองโซน แล้วก็แยกมา แยกไปฝั่งนี้อีก สามโซน อันนี้ต้นทุเรียนของเรานะคะ ดิฉันใช้ ผ้าคลุมวัชพืชนะคะ มาคลุมดินเอาไว้นะคะ ทำให้เก็บกัก น้ำความชื้นในดินได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ปกติทุเรียน ที่ปลูกหนึ่งเดือนแรกนี้จะต้องรดน้ำทุกวันนะคะ แต่พอใช้ผ้าคลุมวัชพืชแบบนี้แล้วนะคะ อ ลองเปิดผ้าคลุมออกนะคะ ใต้ผ้าคลุม ความชื้นของดินจะยังคงอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ รอบรอบ รอบรอบๆโคนต้นที่ไม่ได้คลุมผ้า คลุมสีดำนะคะ มันจะแห้งชื้น อันนี้เมื่อคืนฝนตกนะคะ ดีมากเลยที่จริงต้องรดน้ำทุเรียนแล้วนะคะวันนี้ ส่วนนี้นะคะ วางทุเรียนกำหนดปลูกเอาไว้ทั้งหมด สี่สิบห้า ต้นนะคะ แต่ตอนนี้ ปลูกไปได้แค่ประมาณ สามสิบแปด ต้นนะคะ เนื่องจาก เรายังต่อระบบน้ำไม่เสร็จนะคะ ทำให้เหนื่อยกับการลากสายยางรดน้ำมาก มีตายไปประมาณ สาม ต้นนะคะ ใช้รถแมคโคร ขุดดินฝังท่อนะคะ เนื่องจาก ที่บ้านนะคะต้องการที่จะ หว่านกล้า ในระหว่างช่อง ของต้นทุเรียนแต่ละต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหว่านกล้ารถไถ อาจจะโดนท่อแป๊บได้นะคะ เลยต้อง ให้ รถแมคโครขุด วางท่อให้ลึกกว่าเดิมนะคะ ใช้งบประมาณไปพอสมควร ดิฉันวางท่อไว้แล้วเมื่อคืนนะคะ แต่ว่าฝนตก นะคะ ท่อมันก็เลย โดนโคลนโดน น้ำ เดี๋ยววันนี้จะต้อง ก่อนต่อจะต้องทำการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะไม่งั้นพอทากาวแล้วท่ออาจจะ ต่อกันไม่สนิทนะคะ ที่ปลูกไว้สองต้นนี้นะคะเพื่อเอาไว้ทำ รากเสริมให้กับต้นทุเรียนหลักนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะคะ แล้วก็ นี่เป็นต้นทุเรียนพื้นบ้านนะคะ ตอนนี้เอาไว้แค่หนึ่งต้นก่อนนะคะเดี๋ยวพอ ให้ต้นทุเรียนต้นแม่แข็งแรงอีกนิดนึงเดี๋ยวจะต่อเดี๋ยวจะปลูกเพิ่มต้นทุเรียนพื้นบ้านอีก นะคะให้มีสักอย่างน้อยสอง สองถึงสามรากนะคะ ตรงนี้นะคะต่อไว้ บางส่วนแล้วนะคะ ท่อที่ดิฉันเดินนะคะจะเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นท่อเมนนะคะแล้วก็จะใช้ข้อลด ข้อลดประมาณสี่หุ่นนะคะเพื่อต่อน้ำท่อไปยังตัวสปริงเกิลอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบบสองฝั่งนะคะ จะเป็นแบบสองด้านนะคะ ต้นหนึ่งต้นต้นนี้ยังไม่ปลูกนะคะ อีกนี้ฝั่ง มาสำรวจพื้นที่นะคะแล้วก็ สั่งของเพิ่มนะคะเพราะว่า ในการ สำรวจครั้งแรกคำนวณผิดพลาดไปหน่อยนะคะท่อแป๊บขาดอีกประมาณ สามสิบเจ็ดท่อนนะคะก็เลยสั่งให้ร้านค้าใกล้ๆบ้านเอามาส่ง ตอนนี้นะคะงานก็ ก้าวหน้าไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอดีวันนี้ช่วงหยุดยาวนะคะเป็นวันหยุด วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะคะ สิบสิงหา วันที่สิบสิงหาปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็พรุ่งนี้ก็ วันหยุดตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะเพิ่มให้อีกหนึ่งวัน แล้วก็วันอังคารจะเป็นวันแม่นะคะเพราะฉะนั้น ได้หยุดยาวสี่วันนะคะก็มีเวลาสำหรับการ ทำระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อนที่ น้องชายนะคะ จะมา วางระบบ วาล์วไฟฟ้าเปิดปิดกับ มือถือนะคะ